กันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากเหี้ยวหาเหลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงิน ผ่านมไม่ไหว โอ้ย โอ้ยมันฉันใหม่ โอ้ยมกมันเป็นยังคือใหม่ลืมเห็น จ้ะเออเออเออ เดินสบายดีเจ้าค่ะสวัสดีสวัสดีตอนเที่ยงนะเจ้าค่ะปิกนิกอยู่สวนเจพอราเจ้าค่ะมื้อนี้เฮามา
สบายดีพี่น้อง
มาปิกนิกกันพี่น้องมางมกับแป้งอีกสักหน่อยจะสิลงไปงมกับแป้งกินข้าวก่อนพี่น้องมาฮอดแล้วก็สวยเที่ยงพอดีเจ้าค่ะก็สิกินข้าวก่อน
แม่น กินข้าวแล้วกับสิได้ ลงงมกับแป้งหาปลาพี่น้อง
กำลังเผาป่าพี่น้องจะมีเผาป่าแล้วก็ส้มตำเจ้าค่ะ แล้วก็แล้วก็ หมกมันพร้อมพี่น้องเอ้ย หมกไปหมกมาผักมันใหม่
สบายดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง
ส่วนใครคะ ไม่มานะมาหาส่วนกลหมอกกลมัน
เผาป่าพี่น้องมื้อนี้ปูปิกนิกอยู่ แคมป์ของพี่น้อง บอนเก่าบอนบ่แป๊บมามื้อนั่นแหละพี่น้อง หลังจากที่กิน
เผาโอ้ย
กินข้าวแล้วก็สิได้ลงหากระแป้ง
เผาไปเผามาเผามันฉันน่ะมัน
หาป่าพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็ เย็นเย็น
หมกมัน
มื้อนี้มาอยู่กันมากันหาคนพี่น้องมื้อนี้
ไปมกตัวใหญ่แล้วมัน สบายดีพี่น้อง มกมกบงดูว่ามันนี่มันหานาทีนี่
อ้าวมันหาหน้าที่ก็มีบ่เจ๊
อีกหานาทีบะมีตาย
<laughs> ดังไฟเผาป่าพี่น้องตำหุ่ง มื้อนี้ก็มาฮอดกับพอเที่ยงพอดีพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วเฮาก็สิได้ลงหากระแป้ง
แน่
บ่ได้ไป
มาพุ่งกับต้นน้อยๆหนึ่งคลอกคะแนนอยู่พี่น้องเอ้ย
เออบ่ได้ไปไรมองบ่
สิไปบ่
ไป ไปหั่นแหละอยากไปอยู่เด้
ได้หลายตัวได้มันนี่ปลาขึ้นได้ได้สี่ตัวห้าตัว
มื้อนี้ป่าขึ้นเพิ่นว่า
จักสิเว้าหยัง
ก็ได้ก็สิพาเป็นไหลเพื่อได้มึงไปก็สิได้
เว้าเบื้องหน้าเบื้องหลังถามของไผของมัน
<laughs>
ตีนะคะ
<laughs> ปิ้งปลาใหญ่สเปตักแซ่บนะพี่น้อง
ปิ่งป่าใหญ่พี่น้องกำลังสิสุก
กำลังเริ่มสุกแล้ว
มามาสวนหลายเที่ยแล้วมาสวนหลายเที่ยแล้วเธอยังบ่ได้ไปพารีวิวสวนเลยสวนมันน่ะไปดู
สลอยกับ
ป้ามึงว่าปลามันยางง่ายปานนั่นนี่
<laughs> จะใครเรียก สวนมันบ่แม่นสิน้อยๆ
ยางเรียกออกมาได้เดี๋ยวก็เป็นง่ายๆ
ไปมองหน่อย
สวนอยู่ตอนนี้อยู่ที่สวนมันเจพละพี่น้อง
พาพาหลานฉันไปแน่
ไปใส่
หามเห็ดยังหลานฉันนะ
มันย่างยากไปสติคมคืนบอกแปบซะบ่
เผาฉันกิน จะต้องมานั่งเผา
เจพละเพิ่นสิพาไปชมสวนเพิ่นพี่น้อง
นางอำมาลาว่ามาสวนมันหลายเทื่อหลายที่แล้วก็บรีวิวสวนมันนี่เบิ่งแน่ว่าซั่น
แม่นเพิ่นน่ะ
เบิ่งแน่ทางสิพาไปรีวิวพี่น้อง
<laughs> มันกับคันงามก็บ่ว่าดอกเนาะมันก็มันล่ม
แม่ มันลบ
นี่นี่ยังสนะ
<laughs> ยากก็ยาก
เบิ่งมันมันแตกมาเบิ่ง
นี่สวนมันเพิ่นพี่น้อง
เบิ่งมันมันแตกกับพี่น้อง หัวใหญ่ๆได้เบิ่ง อันนี้มันพ่น
สะขึ้นมามึงดู
อันนี้มันพ่นขึ้นมาเด้อพี่น้อง
เขาเอิ้นมันหยังเจ๊
มันสับปะหลัง
มันสับปะหลัง
แต่พันธุ์มันนะพันธุ์บลูกพันธุ์อย่างเขาเอามาปลูก ก็ อาจจะเป็นระยองหรือเปล่า
นี่พี่น้อง
นี่นะ
หัวหัวใหญ่เลย
แมนมันเจ็ดเดือนนะพี่น้อง มันแตกขึ้นมา จะได้ลายดอกพี่น้องเอ้ย
สวนเพิ่นก็หกพี่น้องเอ้ยมีแต่ป้ามัน สวนมัน
พอมันมันปลูกที่กันนะ เมื่อปลูกที่มันล้ม
แม่น
มันงามโพด
อีกอย่างก็มันเป็นน้ำดินเนาะ ดินกระแรง เป็นดินดินคล้ายๆดินโพนนะนะพี่น้อง
มันมันล้มพี่น้องเออ
เป็นดินโพนดินเหนียว
มันมันล้ม
โอ้มันเนี่ยพี่น้อง มันเพิ่นล่มกอง อีกจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วนี่เนาะเจ๊
เออบอกเกินอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็กลแล้ว
แม่นเพิ่นว่าอีกบ่โดนนี่ก็ได้ ประมาณ
พี่น้องมาลุ้นกันแล้วจะได้มันขายหลายพอจ้า
อาทิตย์สองอาทิตย์เร็วๆนี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ก้น
ทั้งลุ่มผู้ใดงามงามแต่ลงบ่ได้มันล่ม
แม่น
มันล่มทับกันนะนะมันย่างไปบ่ได้ นี่ แต่อยู่ข้างลุ่มนะสิงามแห้งพี่น้องความสูงของต้นมันนะประมาณสี่ห้าเมตร ต้นสำพีต้นสำขาพี่ก็มีข้างลุ่มนะสิงามแห้ง
เออ
เป็นดินดำ
แม่นเพราะว่าทางนี้มันเป็นดินโนนแล้วมันก็สิบ่บ่งามคืออันดินดินทางลุ่มเนาะเจ๊
แต่ก็ถือว่างามนี่มันล่ม
แม่น
งามจนล่ม
นี่แหละพี่น้องสวนของเพิ่น ผู้ละทางย่างเข้ามาผู้สุดใช้หูสายตาพี่น้องเอ้ย
สวนนี่กาเนื้อที่กับ แมน เนื้อที่กาที่อยู่ประมาณสามไร่กว่าๆพี่น้องประมาณสามไร่ ที่เป็นที่ดินริมโขงเป็นที่ดินของนางเองนั่นแหละ
แม่นที่ดินเพื่อนนี่ก็ติดติดริมโค้งพี่น้อง
แล้วก็เป็นริมโขงไป
มาภาคทางนี้ก็
เป็นโขง
เป็นน้ำโค้งแม่น้ำโค้งพี่น้องลงไปภาคทางนี้
กาซีความกว้างหนาน้ำโขงก็หนาสิประมาณห้าสิบเมตรได้ ประมาณห้าสิบเมตร
แม่น
ฝั่งนั้นเป็นห้วย แต่ยาวไปฮอดพุ่นละตัวพี่น้อง สามไร่
เออ
นางมีสองสวนแล้วก็สวนแคมทางกับสามไร่กว่ารอบแรกเห็ดสวนมันปีนี้ประมาณหนึ่งเฮกตาร์
นี่แหละพี่น้องสวนของเพื่อน เออ
ปีหน้านางก็สิเห็ดเพิ่มอีกประมาณสามเฮกตาร์พี่น้อง
พี่นาย พี่นาเพิ่นยังสิเฮ็ดอีกอยู่พี่น้อง
สิเห็ดสามเฮกตาร์นางสิเห็ดหลายกว่าเก่านางบอก เดี๋ยวกดมันแล้วเราก็ใส่เข้าไปดุดดินเป็นที่ดินของนางเองกันแหละ ประมาณสองถึงสามเฮกตาร์
ดินของเพิ่นนี่มี
นางสิเห็ดเบิด
มีมีในนี่แล้วก็อยู่เทิงอีกพี่น้อง
แม่นแล้วก็อยู่แคมทาง
แคมทาง ติดลำตัวนี้อยู่นี่ติดลำโขงอยู่เทิงกัน ติดติดถนนนะพี่น้อง
สิบ่อิ่มก่อนบ่กินมันนะทางนั้นน่ะกินมันแล้วพี่น้อง
เจ ทางนั้นนะกินมันนะพี่น้องชุกแล้วมันเพิ่นนะ
ใส่หิวเข่า ไม่มันมันถือต้องเข่าป่าต้องกินเผือกกินมันบ่แม่นว่าสิกินเข่าเนาะเออ
นี่ปิ้งปลาก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง เผาป่าพี่น้องใกล้จะสุกแล้ว
ปิ้งปลาใหญ่ ทางนั้นก็กำลังจีบกันอยู่
สะลอยเพิ่น ลอกมักหุ่งพี่น้องอ้าวเฮ็ดหยังกันสองคนนี่
ยำมะฮุ่ง
น้ำมันหุ้งพี่น้อง
<laughs> ยำมักหุ่ง บ่แม่น
จะแซ่บจะแซ่บ
บ่แม่นบ่แม่นนั่งจีบกันบ่
บอย จะแซ่บไปแต่ละมะฮุ่งก็ได้
โย่จะกินมานี่ ฮะ แล้วมาห้องนั่น
โอ้ยเกือบเป็นสวยมะฮุ่งปีน
ยำมือคอยได้จังไง
ส้มลมยังเป็น
ไม่ใช่ฮะ
<laughs>
นั่งเข้าป่าอีกมาพามาแต่ก็ยังสิมานั่งถ่าชอบบักฮู้มันบ่ทันได้ตามสิมาเผาอีหยัง
โอ้ยกะ
ปูนป่าแล้วมันสิใหม่
นั่ง นั่งให้เป็นกำลังใจ ห่วงมะฮุ่ง
เออเรามานั่งกับ
ว่าใจเขาไม่ได้เป็นบาดเป็นแผลมาเผาเฮ็ดหยังเออ
<laughs>
จะเห็นบ่อนไรตีดใกล้นั่นนี่
กินไก่พอดี
เออมันสิกวดนางนาน่ะ
โว้พี่น้อง
เออ
เจ้เขากำลังมีความสุขเป็นประกวดความสุขเขา
สงบเงียบห่างๆแน่
<laughs>
ปูนอันนี้ยังจ่อยับเข่ายับเข่า เบ้าน่ะบ่ได้จับความ เออ บอกหลายเทื่อแล้วสิเอาเนื้อใดก็เอาเด้อ
เจ้เจ้ห่วงหลานสาวพี่น้อง
เอาเนื้อใดเจ๊ เอาเนื้อใด
สิเอาผ้ามือก่อน อันดับแรก มันสิลงของมันสิคุดขุมอยู่แถวนี้
โอ้
<laughs> ว่าเป็น
มาน้ำไก่ปานนี้เฮ็ดหยังแน่เป็น
ว่าเป็นตาย่านแท้เจ้
ฮะ นั่งให้กำลังใจ
พะนะ
<laughs>
สิบ่คิดลงไปหางอมกับปูกับแป้งเลยบอก
มันตอนนี้ฮอตเวลา
ต้องมีเวลา
ต้องกินเขาเร็วก็
เจ้าน่ะต้องมีเวลาแม่นบ่
ต้องกินเขาเร็วก่อนแล้วค่อยลงมาพร้อมกัน ลงไปน้ำกันแล้วลงไปงุ้มใกล้ๆ
โย่
เจ๊เจ๊เพิ่นห่วงหลานสาวพี่น้อง <laughs> บ่ให้บ่มิงอยู่ใกล้
สุดสุดนี่อย่าขึ้นนักห้องนี่นะ
<laughs>
อย่าขึ้นแรปนักแรปมาได้ไอ้มันแรป
หอมปอ
โย่ พี่หมวกแรปนะพี่น้อง
เอาเสียน้ำสลังค่ะ
เผามันแล้วก็ปิ้งปลาพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กินแล้วใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง
พี่เป็นปาจี
ป่าฉัน
เฮ็ดหยังกับป่าคอยนะเจ๊ <laughs> โอ
เฮ้ยปาจีเละ ปาจีเละสิบได้กิน้เอ้
ยบ่ได้กินซะเนาะ
ย
เจ๊อำมาลาได้จังว่าไปเฮ็ดนั่นนั่นพี่น้องอะนะปิ้งปลาชีสุกอะ
จากปลาปี้เป็นปลาจีแล้วพี่น้อง
เป็น จากปิ้งอยู่ดีกลายเป็นปลาอันเหงือก
ปลาจี
คอยว่ามันจะสุกแล้วเจน
แล้วแม่นก็รู้กับให้
จะสุกหรือเปล่าจักนะ
เนาะ เอาอีกจักหน่อยเนาะ
สุกแล้วพี่น้องเผาอีกจักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้อง
ขาคุกมาตับต่ำ
แมน
ทานหมดแล้ว
ถาโคกมาแต่ตำส้มตำ เอาขึ้นเอาขึ้นปลานะเอาออกสุกแล้วแล้ว สุกแล้วพี่น้อง
ชุกเลยนะจ๊ะ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน อยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องมือนี่
ไปเลยอีคิวมากินน้ำกันคิ
<laughs>
วนายต้น
บรรยากาศก็ ลมวอยๆพี่น้องมือนี่
ลมโชยมา พาใจห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรานบอกยังไงด้วย
เนี่ย
ยับออก
โอ้ยพี่เบิ้งเขาตามมาพุ่งอยู่ชื่อ
เบิ้งที่ไก่ก็เห็นดอก กำลังส้มตำเจ้าค่ะวันนี้ พกเชฟมาด้วยนะเจ้าค่ะ มีปลาย่างพี่น้อง ปลาย่างปลาเผาอบเกลือเจ้าค่ะ เครื่องกระเตรียมมาเบิดเจ้าค่ะบ่าวปีชาเอาโคกมาให้พี่น้องมากก็บริถือโคกหรอกเจ้าค่ะ
มาแต่ตัวกับหัวใจ
เขาบอกมาแต่ตัวกับหัวใจนะคะ
ค่ะ
เออ
อย่านะ กำลังหนังไพ่อยู่นะ
อย่าอิจฉาเขานะ สรุปแล้วห่วงหลานสาวหรืออิจฉาคะ
เซฟเทแน่นอนเจ้าค่ะ อย่ามาหัวแบบ ใส่ลงไปเบิดกระปุกนั่น จะสิกาสิกล่องอหย่าง
เสียบที่สุดในโลกเลยแต่มาหุ่งนี่นะเจ๊
เกลือนะก็ใส่ลงไป
ใส่ใจข่อยลงไปน้ำ
มันสิบ่แซ่บบ่
นี่
โย่
เย้เย้
บอกไอ้ยับออกยับออก
โอ้โหแต่ยับออกน้อยนึงเหรอดิ
เว้าเสียงอ่อนก็แล้วเว้าเสียงดังก็แล้ว ตั้งว่าบริละเครื่องผิวอะไรรอนี่
ก็เบิ่งอยู่ชื่อว่าเราสิตำแซ่บอยู่บ่ก็ช่องเบิ่งนะ ป่าตัวใหญ่มันเจียมแล้วหาลงไปกินกับขี้เถ้าพี่น้องเลย
ปิกนิก กลางสวนเด้อพี่น้องมันนี่
โอ้ยยังหน่อยเดียวหนึ่ง
รอบสองจ้ะค่ะ โอ้ปิตะ คือมันแห้งแท้
เนาะ
โอ้ย ได้กินกระจ่างแล้ว
หนามาลาน่ะ
โอ้ถ้าได้กินซ้ำเนาะ
ฉันสิบ่ได้แบ่งอันจานบ่คะ ฉันสิใส่เกลือ
กินเค็มแล้วมาลาเอ้ย
เออ
คันสิกินเค็มก็เอาเกลือน่ะใส่เอาน้ำปลาใส่จานจ้ำต่างหากเพิ่นว่า
ก็บีบีน้ำปลาให้เพิ่นเนาะ
จากนานเบิด
มันผุอยู่
มันกินได้อยู่เจน
ได้ค่ะมันสุกนะ
เด้งชิมเนี่ย
บ่คือกับตัวนั้นเนาะ
ใส่มันสุกแล้วพี่น้อง มันหานาทีมันอีหยังนี่คือ
คันคันหกนาทีนะมันสิใหม่
มันหา
มันหานาที
อุ้ยคือแข็งแท้
หานาทีบอมิงตาย
อืมแซ่บ แซ่บกว่ามันต้นมึงอีกซิมเบิง
อาเมนบ่เฮ้ย
อืม
มันสุกเลยบ่
หอมหอมเลย
นิ่มกระดอเนาะ
เมนบ่แป๊บ
สมาชิมมึงดู
เนื้อมันนิ่ม
ฉันว่าสิซีมอย่าไปหันอีกแล้ว มึงได้บ่เสียง
แต่บ่ฮู้เนาะ
หองนะ
หวานพร้อม เว้ยเลิศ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 แซ่บ
อืมแซ่บอยู่เนาะ
หวานเยอะ
แซ่บ แซ่บเฮ้ย
หวานเนาะ หวาน
สิบริโก้นเมื่อเสื่อมบ่ล่ะคะ
ก้นเมื่อเสื่อมโลดเสื่อมนะแซ่บเอลีฉันเสื่อมดูมันมันมันสิบเป็นเส้นคือมันต้นอะไรมันกรอบ
เสื่อมนะคือชีแซ่บ
มันเป็นแป้งอะนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
มามามากินน้ำกันเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา
ตำมะฮุงมันจะแซ่บเอลี
มามามาลงมือลงมือแป๊บนั่งกลาง
โอ้ย
พี่
นั่งกลาง
บ่คอยหยิบไปนั่งล่างฟู
เออบอมานั่งพี่
นี่
เขาบ่อยาก
เออ
เขาบ่อยากคัดความสูง
โอ้ยหมากอันนี้ว่ามันกินเสือ
เออมันติดเสือแล้วหมากอะไรนะ มันหมักเกลือน้ำปลานำ
นะพี่น้อง
มาพี่น้องมา
มาพี่น้องแซ่บ
เบิ่งในความควง
ตำมะฮุ่งน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง
เข่านะบ่แว่งให้เข้า
เออเยี่ยมแล้วเขาไปกินผู้เดียว
เอาเอาไป
โคตร
ใครก็จะเพิ่มลงมือนะ
เอา
อุ้ยเนื้อปลาเลิศเลิศเลิศพี่น้อง
ใส่ใส่เนี่ย
ปลาสดๆว่ะ
ปลาแบบว่าถึงมาใหม่ๆแล้วก็มาเผาใหม่ๆพี่น้อง ปลาธรรมชาติ
จะเพิ่ม ดูสิจะทางเอ้ยลูกหลานมาดีเด้อ
เอาบ่ตำหู
ตำบักหุ่งแซ่บที่สุดในโลกเลยพี่น้องเอ้ย
มาแบบนี้ แต่ว่าปลาในก้างหลาย
ลงมือเจ้าค่ะ
ปาดกลาง
ปลาบางบานก้างหลาย
แม่นบ่
เราค่ายปลาตะเพียน
พระเจ้าปาตะเพียนไง
นี่
เนาะ ตามันลายเบิกก้างเด้อค่ะ
เนื้อมันหวานเนาะ
เนื้อมันหวานว่ะ
นี่จะขาว
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวตัวข้าวเดียวเบิด
ๆแซ่บพี่น้องแซ่บ กินกลางป่า เมื่อน่ะแซ่บเลยนะส้มตำก็จะระเบิด
หิวข้าวเหมือนกันนะ บ่ได้พากันกินข้าวเช้ามา
มื้อนั้นน่ะตำบักหุ่งไม่แป้งนัว แต่มื้อนี้มีโขกแซ่บ
ไปง้อไปซื้อมาถึง
มันเลยเตรียมพร้อมเบิด
เนื้อปลาหวาน
สุก
จากมือสิพาพี่น้องไป พูนหาดทั้งบ้านอำมาลาบ่หาดทราย
งามเนาะ
เหมือนปีก่อนพี่น้องที่ไปกับบ่าวมี
เธอมีบิกินี่หรือบ่
นี่แล้วค่ะ
ไปหาต้องมีบิกินี่ไหน
ตัดนี่จะกางเกงในคลิปโต
เป็นตาหัวเลย อืมกลางอ่ะ
ก้าง
กลางไร
บิกินี่เนี่ยมันแน่น
ลงน้ำคลองเขาอยากเคี้ยวในมือเดียว
สั่งสุดไหวหน้ามาก่อนนะ อาบแดดเที่ยวในมือเดียว เจ้าเนี่ยให้เที่ยวซ้ำ
อากะปานกะ
จ้างมันหลายป่านเนี่ย
ข้าวบอลห้างเนี่ยก็เต็ม
แต่ว่าแซ่บ
เนื้อมันแซ่บ
เนื้อมันหวานเนาะเนื้อมันออกหวานหวาน
เนื้อหวาน
เนื้อหวานเลย บ่เคยเผาจักเตี่ย แล้วที่ตัวใหญ่เลยเนาะมันตัวน้อยเนี่ย มันที่ตัวสามโล
ไม่ได้ทำเหมือนเนาะ
แม่น จ้ามันก็มีตามมุม แต่การแล้วก็บ่ค่อยมีคน
โอ้อยู่กลางป่ายังมีแมง
จะไปอะไรมองอยู่บ่เนี่ย
อยากไปบ่ล่ะ
วันอยู่
เสียเสียเอาไปไรมองหรือว่าก่อนไปงมกับแป้งบ่คือมื้อนั้นบ่
ทำอะไรมองก่อน คือเก่าในงูมันงูกับแป้งกับเมื่อเลย
ต้องไปไล่มองก่อนอยู่แล้ว ก็เล่นกลางน้ำ
ออกกลางโค้ง
ห้ามคิดสั้นผิดบะหมี่ลงน้ำนะคะลายน้ำไม่เป็นนะจ๊ะ อือหือเหรอบ้า
มีร้อยน้ำบ่เปลี่ยนได
แล้วแห้งกับตัวใหญ่อยู่
อ้วนปานนี้ก็
ลอยหน้าไม่ได้เปลี่ยนได้เลยนะ
รับรองเขาบ่จมดอก ซุกลงไปกับผู้ข้างล่าง
บดโบ
นาที
บ่เห็น จ้างบ่สิแนมเห็น
กินไปกินมาเวลาก็ไล่พี่น้องเอ้ย
ต่อช่องใหม่แบบนี้
สำหรับกันสำนี่พี่น้องเจ้าค่ะขอขอบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะเนาะโดยสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี